สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
ะ
บ
วันนี้คุณครูจูจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ เรามีผู้ช่วยด้วยนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยสองคนคือ
ต้นคูณพี่ต้นคูณ
พี่ ต้นคูณ พี่ต้นคูณอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นป.3 ครับ
แล้วก็พี่
น้ำน่านครับอยู่ชั้นบ.1 ครับ
อยู่ชั้น ป .1 โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลย วันนี้เราจะทดลองเรื่องอะไรคะเด
เรื่อ็งจมกับลอย
กๆเรื่องจมกับลอยพี่ต้นคูณ ดูอุปกรณ์เราดูซิว่ามีอะไรบ้าง
มีน้ำ
มีอะไรอีกคะ
มีก้อนหิน มีลูกบอล มี
เปลือกหอย
หอย
แล้วก็อะไรคะ
มีไม
ใบไ
้
พี่น้ำหน้าใบไม้อันดับแรกพี่ต้นคูณทำอะไรก่อน
ม้
เทน้ำ
เทน้ำใส่นะ อันนี้คุณครูใส่ไว้แล้วนะ
น่าทำไมไม่ให้นั่นเทบ้าง
โอเคเดี๋ยวให้พี่น้ำน่านเทด้วยโอเค พี่น้ำน่านใส่น้ำลงไปครับ โอเค ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆทายดูว่า ระหว่างลูกบอล
ลอย
เปลือกหอย อันไหนจะจม อันไหนจะลอย
จมลอย
พี่ทดลองแล้วโอ้ยังพี่ทายใช่ไหมขอโทษทีไม่ได้ทดลอง พี่ทายดูแล้วนะ พี่ต้นคูณยืนตรงๆเนาะพี่ต้นคูณบอกว่า
ผมรู้ว่าอันนี้ลอย
อ๋อพี่น้ำน่านบอกว่าอันนี้ลอย พี่ต้นคูณบอกว่าอันนี้
ลอย
ลอย
จม
อันนี้จม
อันนี้คือ
ก้อนหิน
ใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้ อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็จม
เรามาทดสอบ
หอย
จมเหมือนกัน
กัน น่าลองทดลองดูเอาอะไรดีก่อน เอาอะไรก่อนดี เอา
ลูกบอล
ลูกบอล
น่าจะเอาลูกโป่ง
โอ้ลูกบอล แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็เอาลูกบอลเอา
ยืนตรงๆลูกยืนตรงๆก้อนหิน
ก้อนหิน
โอ้โห โอ้โห ใส่กันใหญ่เลย เอาใส่กันใหญ่เลย เอาใบนี้ล่ะ อ๋อ มาดูซิโอ้ น้องๆทายถูกหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย
ทายถูก
บางคนเอาไปไหนไปไหนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปยังไม่เสร็จเลย
รู้แล้ว
ดูอันไหนจมบ้างบอกก่อน
นี่
เปลือกหอย
เปลือกหอย
โอ้สวยจังเลยดูใต้นี้สิแม่มันเป็นเหมือนอันใหญ่อะ
ครับเป็นเหมือนอันใหญ่มากเลยดูสิ
โอ้สวยจังโอ้ดูใต้นี้สิโอ้ยเหมือนทะเลเลย
โอ้ สวยมากเลย เหมือนทะเลโอเค
โอ้เหมือนที่ไปดูปลาเลยเนี่ย
เหมือนที่ไปดูป่าทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันที่ลอยเป็นเพราะอะไรคะลูก
เบา
เพราะ
เบา
เบาโอ้อาจ
เพราะว่าหนัก
หนักก็คือ
หนักมากเกินไป
ก็เลย
น่าจะหนักเท่าพ่อ
จมนะ อันนี้เราใช้ตัวน้ำนะคะ ตัวน้ำเป็นตัววัดนะว่าถ้าเกิดฟังก่อนนะ
น่ะ มัน
เราจะสรุปการทดลองแล้วนะถ้าเรา
ห นักเท่าตากล้องเลย
ฮะ
หนักเท่ากับตากล้องเลย
หนักเท่าตากล้องเลยนะ น้องน่านบอกทีนี้ถ้าอันไหนที่มีน้ำหนักเบาก็จะลอย อันไหนที่มีน้ำหนัก
มาก
มากกว่าน้ำก็จะ
จมจม
จม การทดลองเรามีแค่นี้เอง สนุกไหมคะ
สนุกคร
สนุกค่ะ
เอาแล้วกลับมาพบกับการทดลองครั้งใหม่นะที่
ับ
บายบา
ถัดไป บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย กดกระดิ่งด้วยนะ
กดกระดิ่งด้วย